สวัสดีค่ะ พบกับรายการฮั่วเซ่งเฮง Morning News เช้าวันอังคารที่ สิบเก้า สิงหาคม ราคาทองคำสปอตเมื่อคืนปิดตลาด สามพันสามร้อยสามสิบสอง ดอลลาร์ ลดลงเล็กน้อย สองจุดเก้า ดอลลาร์ค่ะ ถึงแม้ว่าช่วงกลางวันราคาทองคำปรับตัวเพิ่มขึ้น แล้วก็เข้าไปใกล้แนวต้าน สามพันสามร้อยหกสิบ ดอลลาร์ก็ตามนะคะ แต่ว่าช่วงกลางคืนมีแรงเทขายออกมา เงินดอลลาร์ที่แข็งค่าขึ้นกดดันราคาทองคำ แล้วก็นักลงทุนบางส่วนก็ชะลอการลงทุน รอติดตามผลการประชุมระหว่างทรัมป์ ประธานาธิบดีเซเลนสกี้ของยูเครน แล้วก็ผู้นำยุโรป มีการประชุมหารือกันช่วงตีสองที่ผ่านมานะคะ ก็มีข่าวออกมาว่า ประเด็นสำคัญก็คือสหรัฐอเมริกาเนี่ยเสนอว่าจะช่วยเหลือทางด้านความมั่นคงให้กับทางยูเครนนะคะ ทางด้านผู้นำยูเครนเนี่ยเน้นย้ำความจำเป็นที่จะต้องมีการหยุดยิงกันนะคะ ทางด้านทรัมป์เนี่ยเสนอจัดการประชุมไตรภาคีเร็วที่สุดนะคะ ซึ่งแหล่งข่าวก็บอกว่าอาจจะภายในสองสัปดาห์นะคะ ไตรภาคีก็คือสามฝ่าย สามฝ่ายมีสหรัฐ ยูเครน แล้วก็รัสเซียนะคะ ทางด้านประธานาธิบดีเซเลนสกี้ก็ยืนยันว่าไม่ยอมสละดินแดน เพื่อที่จะยุติสงครามนะคะ เพราะว่ามีข่าวแล้วก็มีตัวกลางบอกว่า ทั้งสองฝ่ายเนี่ยอาจจะต้องยอมแลกดินแดนกันนะคะ เพื่อจะยุติสงคราม ประเด็นตรงนี้ถือว่าเป็นประเด็นอ่อนไหวนะคะ เราก็การเจรจาคิดว่าอาจจะต้องใช้เวลาพอสมควร แต่ตลาดก็อาจจะประเมินว่าความเสี่ยงทางภูมิศาสตร์เนี่ยอาจจะลดลงไปได้นะคะ ธนาคารกลางจีนเนี่ยซื้อทองคำติดต่อกันเป็นเดือนที่เก้านะคะในเดือนกรกฎาคมก็ถือว่าเป็นปัจจัยหนุนเข้ามานะคะ แต่นักลงทุนก็คงรอติดตามประเด็นหลักๆก็คือการประชุมแจ็คสันโฮล ในช่วงปลายสัปดาห์เป็นหลักนะคะ ทางด้านกองทุน เอส พี ดี อาร์ ถือครองทองเท่าเดิมค่ะ ส่วนคืนนี้มีการแถลงของผู้ว่าการเฟดโบแมนนะคะ ท่านนี้ แนวนโยบายก็คืออยากให้ลดอัตราดอกเบี้ย แล้วก็การประชุมครั้งที่ผ่านมา ก็เสียงแตกนะคะ สนับสนุนให้มีการลดอัตราดอกเบี้ย สำหรับแนวโน้มราคาทองคำคาดว่าน่าจะเคลื่อนไหวไซด์เวย์นะคะ แต่ว่าต้องบอกว่าสัญญาณ ซื้อยังไม่ได้เกิดขึ้นมานะคะยังเกิดสัญญาณขายในระยะสั้นอยู่นะคะการลงทุนก็ยังอาจจะต้องระมัดระวังอยู่ กรอบการเคลื่อนไหวนะคะอาจจะให้ประมาณ สามพันสามร้อยยี่สิบ ถึง สามพันสามร้อยห้าสิบ ดอลลาร์นะคะแนวรับ สามพันสามร้อยยี่สิบ ดอลลาร์หลุดตรงนี้ สามพันสามร้อย ดอลลาร์ค่ะส่วนแนวต้าน สามพันสามร้อยห้าสิบ ดอลลาร์ผ่านขึ้นไปได้ สามพันสามร้อยหกสิบ ดอลลาร์ค่ะส่วนราคาทองแท่งของสมาคมเมื่อวานปรับเปลี่ยน สิบเอ็ด ครั้งแล้วก็ขายออกช่วงเย็น ห้าหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ บาทเพิ่มขึ้น หนึ่งร้อย บาทค่ะแนวรับ ห้าหมื่นหนึ่งพันสองร้อย บาท ห้าหมื่นหนึ่งพัน บาทถ้วนค่ะแนวต้าน ห้าหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาท ห้าหมื่นหนึ่งพันหกร้อย บาทค่ะสำหรับคำแนะนำการลงทุนนะคะในช่วงระยะเวลานี้อาจจะเห็นราคาทองคำปรับตัวลดลงนะคะแต่ก็มองประเมินว่าช่วงปลายสัปดาห์นี้ทองคำก็อาจจะมีการฟื้นตัวได้นะคะซึ่งปัจจัยที่อาจจะหนุนราคาทองคำก็คือตัวเลขภาคการบริการเนี่ยอาจจะออกมาอ่อนแอนะคะแล้วก็การกล่าวสุนทรพจน์ของพาเวลในการประชุมแจ็คสันโฮลก็น่าจะส่งสัญญาณที่จะลดอัตราดอกเบี้ยนะคะแนะนำเข้าซื้อเก็งกำไรนะคะทองแท่งที่ ห้าหมื่นหนึ่งพัน ถึง ห้าหมื่นหนึ่งพันสองร้อย บาทนะคะโกลด์ฟิวเจอร์ซื้อเก็งกำไรนะคะ สามพันสามร้อยยี่สิบ ดอลลาร์ตัดขาดทุน สามพันสามร้อย ดอลลาร์นะคะเปิดฝั่งขายได้ที่ สามพันสามร้อยหกสิบ ดอลลาร์เราก็ตัดขาดทุน สามพันสามร้อยเจ็ดสิบ ดอลลาร์ค่ะโกลด์ไลท์ฟิวเจอร์ซื้อเก็งกำไร สามพันสามร้อยสี่สิบสอง ดอลลาร์นะคะตัดขาดทุน สามพันสามร้อยยี่สิบสอง ดอลลาร์นะคะเปิดฝั่งขายได้เช่นเดียวกันค่ะที่ สามพันสามร้อยแปดสิบสอง ดอลลาร์ตัดขาดทุน สามพันสามร้อยเก้าสิบสอง ดอลลาร์ค่ะส่วนเงินบาทเมื่อวานอ่อนค่าเล็กน้อยนะคะแค่สามสตางค์สามสิบสองบาทสี่สิบสามสตางค์นะคะเป็นผลจากเงินดอลลาร์ที่แข็งค่าขึ้นเล็กน้อยค่ะเงินบาทคิดว่าน่าจะเคลื่อนไหวในกรอบที่แคบพอสมควรนะคะให้แนวรับสามสิบสองบาทสามสิบสตางค์แล้วก็แนวต้านสามสิบสองบาทหกสิบสตางค์นะคะตัวนี้อาจจะเห็นอ่อนค่าลงเล็กน้อยนะคะก็หนุนราคาทองในประเทศได้ส่วน ยู เอส ดี Future สัญญาเดือนกันยายนแนวรับสามสิบสองบาทยี่สิบสตางค์นะคะแล้วก็แนวต้านสามสิบสองบาทห้าสิบสตางค์ค่ะขอบคุณสำหรับทุกการติดตามค่ะแล้วก็ขอให้ทุกท่านโชคดีกับการลงทุนค่ะสวัสดีค่ะ